iPad mini เจ็ด มาแล้วนะครับ ต้องบอกว่าเป็นเหล้าใหม่ในขวดเก่า เพราะว่าด้านในเนี่ยเปลี่ยนแต่ด้านนอกทุกอย่างเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็น sizing ของหน้าจอ แปดจุดสาม นิ้วนะครับ หรือว่าตำแหน่งกล้องหน้ากล้องหลังเองเนี่ยก็คือไม่ได้แตกต่างกัน แต่ที่แน่ๆนะครับ หน้าจอเนี่ยน่าเสียดายนิดนึงว่ายังคงมากับ หกสิบ เฮิร์ตซ์ เอาตรงๆเลยนะครับ โอ๊ตยังคงใช้ iPad mini ห้า อยู่เลย คือเป็น iPad ตัวเล็กที่มีปุ่ม Home นะครับ ก่อนที่เขาจะเปลี่ยนดีไซน์เมื่อ สาม ปีก่อนเป็น iPad mini หก ดูดีเลยทีเดียวนะครับ แต่ไม่ได้ซื้อ จนปัจจุบันครับ เป็น iPad mini เจ็ด แล้วนะครับ ดีไซน์ยังคงเดิมเลย ด้วยความที่เขาไม่ได้แตกต่างไปเลยไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรมากมายนะครับ นอกจากจะมีสีใหม่มาด้วยกัน สอง สี แล้วก็นี่ก็เป็นหนึ่งในสีใหม่ด้วยก็คือเป็นสีม่วงพาสเทลนั่นเองนะครับ จริงๆดีไซน์เนี่ยมันเหมือนล้อกับตัว iPad ที่เป็นรุ่นพี่นะครับ ก็คือไม่มีปุ่ม Home และขอบตัวเครื่องก็จะเหลี่ยมเสมอไปเลยนะครับ แล้วก็วัสดุด้านหลังยังคงเป็นอลูมิเนียมอยู่ทั้งนั้น เราเลยรู้สึกว่ามันเบาแล้วก็รู้สึกว่ามันบางนะครับ ถือมือเดียวก็รู้สึกว่าสะดวกมากๆ เพราะว่าเป็น iPad ที่เล็กที่สุดแล้วมั้ง แต่มารอบนี้นะครับเขาดึงชิปจากตัว iPhone สิบห้า Pro แล้วก็ iPhone สิบห้า Pro Max มาใช้นั่นก็คือ เอ สิบเจ็ด Pro นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วข้อได้เปรียบก็คือเขาเนี่ยจะสามารถใช้ Apple Intelligence ได้ด้วยใน iPad รุ่นนี้นั่นเอง ซึ่งบางรุ่นยังใช้ไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ใกล้ๆหน่อยดีกว่าแบบเร็วๆแล้วกันแบบ recap กับหน้าจอ Liquid Retina นะครับในการดูคอนเทนต์นะ อย่างโอดู Netflix เองเนี่ยนะครับก็จะเหลือขอบด้านบนด้านล่างนะ ด้วยความที่ sizing หน้าจอเขาเรียกว่าไงอัตราส่วนที่ให้มาไม่ได้เป็นแนว cinematic ยาวขนาดนั้นนะครับต่อให้ยืดเองก็ตาม ก็จะเสียพื้นที่บนล่างไปแบบนี้ครับแต่ในเรื่องของสีสันเองเนี่ยถือว่าส่วนที่เป็นสีเข้มหรือว่าสีดำนะก็จะแสดงเฉดออกมาไม่ว่าจะเป็นไรผมเองควันเห็นไหมควันมันจะมีทั้งเทาทั้งดำนะครับก็สามารถแสดงออกมาได้ค่อนข้างที่จะไล่เฉดได้ดีนะครับ sizing ของเขาก็ แปดจุดสาม นิ้วก็พื้นที่ค่อนข้างเยอะความละเอียดพิกเซลที่ให้มาก็ สามร้อยยี่สิบหก พี พี ไอ เท่านั้นเองนะครับดังนั้นถ้าเกิดเราเพ่งดีๆ ก็จะเห็น dot บ้างเหมือนกัน อันนี้ก็ต้องบอกกันตามตรงนะครับส่วนความสว่างนะครับสามารถ peak ได้สูงสุดที่ ห้าร้อย nits นะครับในสภาพแสงภายนอก outdoor เนี่ยโอ๊ตถือว่าตัวนี้ก็สู้แสงได้แล้วนะครับอ่ะเรื่องเสียงกันบ้างนะครับเพราะว่าก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อ่ะให้ลำโพงซ้ายขวามาแบบนี้แล้ว เราก็ต้องพิสูจน์กันนะเดี๋ยวหาเลือกเพลงเพราะๆสักเพลงหนึ่ง
Now he's thinking about me every night. Oh, is it that sweet? I guess so.
อ่ะมาฟังเสียง voice เสียงพูดกันดีกว่า
หลายๆคนคงอยากจะรู้ว่า iPhone สิบหก
เห็นไหม
Plus กับ
อันนี้เป็นเสียงพูดของโอ๊ตเองนะครับในการทำ TikTok
สิบหก Pro Max ครั้งนี้แตกต่าง มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าอยากได้ iPhone จอใหญ่ใช่ไหมแยกออกไหมครับว่า iPhone สองเครื่องนี้เครื่องไหนคือ iPhone สิบหก Pro Max ที่เพิ่งเปิดตัวกันเอ่ย
เสียงพูดชัดนะครับ ชัดแจ๋วเลยแล้วก็ลำโพงมิติดีนะ แต่เบสอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่ามิติแบบในการโอบล้อมเรา
อ่าเฉลยนะครับก็คือเครื่องนี้นั่นเองนะครับหลายๆคนคงอยากจะแยกออกไหมครับว่า
ใช้ได้
iPhone
เรื่อง performance เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องนึงที่หลายๆคน concern เมื่อซื้อ iPad เพราะต้องการใช้งานให้มันคุ้มมากที่สุดสำหรับตัวนี้ชิป เอ สิบเจ็ด Pro เนี่ยนะครับคะแนน AnTuTu Test และล้านห้าล้านห้าเป็นคะแนนที่ไม่ขี้เหร่เลยนะเป็นคะแนนที่อยู่ในเกณฑ์ดีมากๆอยู่แล้วนะครับแต่อาจจะไม่ได้ดีที่สุดนะถามว่าการใช้งานครอบคลุมอะไรได้บ้างอ่ะตัดต่อวิดีโอได้แน่นอนนะครับรวมไปถึงการใช้งานอื่นๆ multitask interface ต่างๆอ่ะเดี๋ยวจะลองเล่นเกมให้ดูสักสามเกมไหม อาร์ โอ วี นะครับต้องบอกว่าเป็นเกมที่เล่นได้อยู่แล้วนะครับ ตัวกราฟิกเองก็ปรับได้ค่อนข้างโอเคอยู่แล้วนะ เพราะว่าชิปมันแรงอะนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือในเรื่องของเสียงถือว่าเป็นเสียงที่ดังทีเดียวนะครับลำโพงซ้ายขวาเนี่ยโอบล้อมมิติดีนะครับ เสียงดังใครชอบเสียง surround surround ภาพใหญ่ๆ ตรงนี้ก็คือน่าจะถูกใจกันนะครับ อันนี้เห็นปะ คือปรับตัวได้ไม่ยากนะ ในการเล่น อาร์ โอ วี นะครับ ด้วยความที่โอชินอยู่แล้วด้วยนะส่วนหนึ่ง แล้วก็ touch screen touching เราต้องปรับมากน้อยแค่ไหน ปรับตัวอยู่บ้างเล็กน้อยในช่วงแรกนะครับ แต่พอเข้ามือแล้วเนี่ยก็ไม่ยากอะไรเพราะว่าพื้นที่ทุกด้านมันเท่ากันเนอะในการเอื้อมมือควบคุม อุ้งมือเราก็จะไม่ได้เป็นภาระมาก อันนี้ในมุมของโอ๊ตนะครับ คือจับถนัดอยู่ ไม่ได้หนักอะไรสามารถเล่นต่อเนื่องได้ อาจจะมีบ้างเหมือนกันที่แบบเวลาเรากดหน้าจอต่างๆอ่ะเนี่ยมีเอื้อมมือไปกดตามมุมตามขอบต่างๆเงี้ยจะถนัดกว่า ซึ่งตรงเนี้ยมันแล้วแต่ปัจเจกบุคคลด้วยว่าถนัดกดแบบไหน ต่อมากับ พับจี นะครับ พับจี เนี่ยเข้าไปเนี่ยโอ๊ตปรับกราฟิกเนี่ยเป็นลื่นไหลเลย แล้วก็เปลี่ยนตัว frame rate เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะครับ เข้าไปก็ถือว่าเล่นได้สบายๆชิลๆนะ เอาตำแหน่งของปุ่มก่อนละกันนะครับ interface ที่เขาทำออกมาเนี่ยก็ถือว่าพอดีมือเลยนะซ้ายขวาเนี่ยคือกดได้สบายๆชิลๆแล้วก็ touching ถือว่ามีความแม่นยำอย่างโอ๊ตควบคุมปืนเองเนี่ยอาจจะไม่ได้แม่นยำอะไรมากมาย คุมปืนส่ายๆหน่อยนะครับ แต่ว่าก็สามารถ kill ได้ฆ่าได้บวกได้ชิลๆนะครับ แล้วก็ทิศทางการมาของเสียงเองอันนี้ต้องชมเชยเพราะว่าว่าจะเป็นมุมการยิงองศาการยิงหรือว่าเสียงฝีเท้าที่จะมาหาเราเนี่ยเราจะรู้ได้เลยนะครับว่ามาทางไหนในมุมไหน อันนี้คือว่าเป็นความเป๊ะแล้วก็ความแม่นยำที่ถือว่าเยี่ยมมากๆเกมนี้โอ๊ตชมเชยนะครับเพราะว่า skill เล่นไม่ค่อยดียังรู้สึกว่าเล่นกับ iPad mini เจ็ด เนี่ยดีเลยนะฮะต่อมานะครับก็ Genshin Impact แล้วกันเกมนี้กินทรัพยากรนิดนึงแต่ว่าเข้าไปเนี่ย default ของเขาอยู่ในระดับสูงอยู่แล้วนะเราก็ปรับเป็นสูงสุดแล้วก็เปลี่ยนเป็น หกสิบ เฟรมปิด motion blur จังหวะที่บวกล่าบอสเนี่ยล่าบอสตัวเบาๆหน่อยนะครับก็ต้องอาศัยการ movement ที่รวดเร็วบางจังหวะอยู่เหมือนกันเนี่ยก็ถือว่าภาพ smooth ลื่นไหล แล้วก็ไม่มีอาการกระตุกให้โอ๊ตเห็นนะครับมีอยู่บ้างเหมือนกันตอนบอสตายนะกระตุกเล็กน้อยแต่ก็นิดเดียวเท่านั้น แล้วก็การเดินใน Open World ต่างๆเนี่ยถือว่าภาพสวยจอมันใหญ่กว่ามือถือมันก็จะมีความได้เปรียบในเรื่องของความกว้างของภาพนะครับแต่เป็นกว้างในแนวตั้งซะมากกว่ามันก็จะเห็นภาพมุมบนสูงขึ้นมากขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับแล้วก็การโหลดทรัพยากรเองเนี่ยก็โหลดได้รวดเร็วนะคือเดินไปภาพไม่ได้มีกระตุกหรือว่าต้องรอโหลดอะไรแต่อย่างใด คือภาพก็แสดงขึ้นมาให้เห็นชัดเจนนะครับ เสียงเสริงเองก็สามารถใช้งานได้ปกติก็คือ same same กับเกมอื่นๆ เสียงมันก็ยังดัง surround ดี และในเรื่องของความร้อนกันบ้างนะครับ จริงๆ อาร์ โอ วี กับ พับจี เนี่ยไม่ได้ร้อนมากนะ คือเอามืออังๆดูด้านหลังก็รู้สึกว่าอุ่นๆเล็กน้อยครับ โอสัมผัสได้มากที่สุดนะครับพอเอาปืนยิงดูแล้ว ความร้อนเนี่ยจะเกิดอยู่ที่บริเวณด้านขวาของตัวเครื่องใกล้ๆกับที่แปะ Apple Pencil ก็แตะ สี่สิบ องศาถึง สี่สิบเอ็ด องศาเลย ส่วนอื่นๆก็ สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด ลดหลั่นกันลงไปนะครับ เป็นร้อนที่โอรับได้นะ ไม่ได้ร้อนจนเกินไปสำหรับการเล่นเกม แต่ถ้าเกิดเล่นต่อเนื่องยาวๆเนี่ยอาจจะมีความร้อนสะสมเพิ่มขึ้นอีกก็ได้นะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเราเล่นในสภาพแวดล้อมคือเปิดแอร์ในห้อง ยี่สิบห้า องศา กล้องเนี่ยนะครับก็ไม่ได้แตกต่างจากตัว iPad mini หก นะ ก็คือด้านหลังยังเป็น single lens อยู่มี หนึ่ง เลนส์นะครับเป็นเลนส์หลักความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลสำหรับระยะการถ่ายรูปเนี่ยก็ได้ Optical หนึ่ง เอ็กซ์ กับ สอง เอ็กซ์ นะ ก็สามารถซูมได้แล้วก็ซูมดิจิตอลได้สูงสุดที่ ห้า เอ็กซ์ ซึ่งระยะ หนึ่ง และ สอง เอ็กซ์ เนี่ยถ่าย portrait ไม่ได้นะ ถ่ายได้แค่ basic พื้นฐานทั่วๆไปก็จะมีการถ่ายรูปภาพนิ่ง ถ่ายวิดีโอนะครับแล้วก็จะเป็น feel แบบว่าถ่ายพาโนรามาอะไรแบบเงี้ยแบบ basic มากๆจริงๆนะครับแต่ถามว่าคุณภาพดีไหมก็ออกมาได้พอใช้ได้ ในสภาพแสง low light โอลองถ่ายแล้วในสตูแบบนี้นะครับก็มีการเปิดไฟแล้วก็มีฉากที่มันมืดๆหน่อยเนี่ยถ่ายออกมาเห็นรายละเอียดได้โอเคในระดับหนึ่งแต่อาจจะไม่ได้คมชัดเป๊ะ ส่วนการถ่ายสภาพแสง outdoor นั้นเนี่ยก็ถือว่าทำได้ในระดับที่โอเคนะถือว่ายอมรับได้นะครับในความเป็นแท็บเล็ตด้วยถ่ายแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ แต่วิดีโอเนี่ยกล้องหลังจะนิดนึงตรงที่ว่าความละเอียดเนี่ยได้ โฟร์ เค สูงสุดที่ หกสิบ เฟรม และการถ่ายวิดีโออย่างที่ออกไปถ่ายข้างนอกนะครับ ข้อดีคือเขาไม่ได้มีขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดถือมาถ่ายวิดีโอถ่ายภาพนิ่งเนี่ยข้างนอกเราสามารถถือได้ง่ายๆ และโดยที่คนอาจจะรู้สึกว่าไม่ตกใจกับมันมากนะครับ แล้วเราเองก็สามารถถือมือเดียวได้ด้วยนะครับ ไม่ได้เป็นภาระอะไรเท่าไหร่ ถือ สอง มือก็ยังรู้สึกว่าถนัดกว่า iPad หรือแท็บเล็ตที่มีขนาดใหญ่นะครับ ส่วนคุณภาพวิดีโอการสั่นเนี่ยถ้าเราดูในเฟรมขณะถ่าย จะรู้สึกว่ามัน jerk มีความแบบโยกเยกไปมาแต่ output ที่ออกมากลับนิ่งนะครับ ก็ถือว่ามีการสั่นแบบน่าจะเป็นดิจิตอลนะ ปรับมาแล้วเรียบร้อยนะครับ output ออกมาก็เลยดูนิ่งสำหรับงานวิดีโอต่อให้เราเดินถือแบบไม่ได้ต่ออุปกรณ์เสริมแบบถือเดี่ยวๆของเราเองก็ตามเดินแบบปกตินะครับ ส่วนกล้องหน้าเมนูพื้นฐานคล้ายๆกันนะครับความละเอียด สิบสอง ล้านเช่นเดียวกันแต่วิดีโอเนี่ยจะลดความละเอียดลงมาได้แค่ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมสูงสุดนะครับสำหรับกล้องหน้า สรุปเลยนะครับ iPad mini ยังคงเป็นซีรีส์ iPad ที่ส่วนตัวโอ๊ตยังชอบมากๆอยู่ เพราะว่าขนาดมันกำลังดีนะ พกไปไหนมาไหนเนี่ยก็ถือว่ามีความสะดวก ถ้าเกิดยิ่งเป็นสายติดซีรีส์นะครับ สามารถพกไปตามร้านอาหารกินข้าวคนเดียวเนี่ยตั้งเปิดไปเลยไม่มีใครว่า แล้วก็ไม่เปลืองพื้นที่บนโต๊ะด้วยนะครับ ที่สำคัญการใช้งานมันก็หลากหลายด้วยอะถ้าเกิดเราใช้อ่านหนังสืออ่านคอนเทนต์ทั่วๆไปก็กำลังดีถือมือเดียวอ่านได้ก็ scroll scroll ด้วยนิ้วโป้งของเรา หรือถ้าเกิดในแง่ของการทำงานใช้งานการจดบันทึกเนี่ยก็รองรับด้วยนะครับ Apple Pencil เนี่ยก็สามารถใช้งานร่วมได้แต่จะจดได้สะดวกเท่ากับ iPad ขนาดใหญ่ขนาดไซส์ปกติไหมเนี่ยก็คงจะไม่เท่าขนาดนั้น แต่ชั่วครั้งชั่วคราวเนี่ยก็สามารถใช้แก้ขัดได้อยู่เหมือนกันนะครับ การตัดต่อวิดีโออะไรเงี้ยโอ้ไม่พูดถึงแล้วกันนะตัวชิปมันไปไหวแต่พื้นที่ Workspace อาจจะน้อย ก็ขึ้นอยู่กับความถนัดนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดให้พูดจริงๆเนี่ยการอัปเกรดมันดูไม่แตกต่างจาก iPad mini หก สักเท่าไหร่ในเรื่องของงานดีไซน์หรืออะไรก็แล้วแต่มันเหมือนปรับแค่ชิปมาเท่านั้นเอง แต่ชิปตัวนี้เนี่ยนะครับรองรับ Apple Intelligence ซึ่งถามว่ารองรับแล้วใช้ได้เลยไหมเนี่ยก็ตอบตรงๆว่าใช้ได้บางอย่างเล็กๆ น้อยๆ เท่านั้นในประเทศไทย ถ้าเกิดต้องการใช้งานจริงๆเนี่ยก็คือต้องรออนาคตในการอัปเดตเพิ่มเติม แต่ถามว่ามีไว้ก่อนดีไหมก็ดีเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดถ้าโอ๊ตมี iPad mini หก อยู่แล้ว ส่วนตัวโอ๊ตไม่แนะนำให้เปลี่ยน คือเปลี่ยนมาก็เท่านั้นนะครับ มันไม่ได้แตกต่างกันแบบมีนัยยะขนาดนั้น มันแบบเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง มันเป็นองค์ประกอบเสริมเข้ามา แต่ถ้าเกิดคุณอยากมี iPad เครื่องแรกที่ขนาดไม่ใหญ่ตัวนี้ก็คือมีความน่าสนใจนะครับ รองลงมาจาก iPhone เพราะว่าบางที iPhone มันก็ทำงานได้ไม่ครอบคลุมขนาดนั้น อันนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับสำหรับราคาเนี่ย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ก็ถือว่าเป็นราคาที่สตาร์ทแอบแรงอยู่เหมือนกันในมุมของโอ๊ต แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าใช้งานแล้วมันคุ้มมันตอบโจทย์คุณจริงๆเนี่ยมันก็คงไม่แพงหรอกครับ เพราะว่าอย่างโอ๊ตมี iPad mini ห้า เนี่ยซื้อมานานมาก ปัจจุบันก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่ก็เป็นการลงทุนระยะยาว ถ้าเกิดคุณใช้งานกับมันจริงๆ แล้วก็อุปกรณ์เสริมในกล่องให้อะไรมาบ้างน่าจะเห็นภาพกันไปบ้างแล้ว ครั้งนี้ที่มาเนี่ยมันแตกต่างจากเดิมมากน้อยแค่ไหนนะครับ หวังว่าน่าจะถูกใจกัน และถ้าเกิดมีคำถามก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้นะครับ วันนี้ยังไงคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ